กับช่องปักลามอนกิ่วนะครับเอาอีกสักประเด็นหนึ่งเนาะ นะครับ ประเด็นที่ว่า นะครับ สำหรับคำพิพากษาครั้งนี้นะครับ เราถือว่ามี สิ่งที่ ดีนะนะครับแนบท้ายนะครับแนบท้ายของการ อ่านคำพิพากษา คืออะไรครับก็คือเรื่องของ หัวหน้าผู้พิพากษาศาลนะครับ อของจังหวัดนะไม่เห็นด้วยนะหรือว่าศาลชั้นต้น นะครับไม่เห็นด้วยกับการ อ่านคำพิพากษาแล้วก็มีท่านอธิบดีนะครับอธิบดีศาล นะครับภาคสี่เนาะ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยหรือว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับในการที่จะเขียนนะครับเขียน คำอุทธรณ์เนาะนะครับคำอุทธรณ์ยื่นนะครับ เพื่อที่จะมีการต่อสู้กันต่อไปนะครับอย่างน้อยนะครับ พวกเราเองนะครับ หรือว่าผมหรือว่าพวกท่านก็มีความคิด นะครับเหมือนผู้พิพาเหมือนหัวหน้า ผู้พิพากษาศาลนะนะครับหัวหน้าศาล และก็เหมือนกับท่านอธิบดีนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่จะ ต่อสู้นะครับในชั้นอุทธรณ์เนาะ นะครับแต่จะเป็นประเด็นอะไร นะครับ ที่ท่านทั้งสองท่านนั้น เห็นต่างนะนะครับเห็นต่างจากการพิพากษาในครั้งนี้ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกัน นะครับในการบวชการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์เนาะ นะครับผมคิดว่าโอกาส นะครับ มาใสๆเลยนะครับใจร่มๆเลย นะครับ ขนาดระดับนั้นนะนะครับระดับนั้น นะครับ ระดับหัวหน้าระดับอธิบดีแล้วมาเห็นด้วยนะครับ มาเห็นด้วยกับ จำเลยนะหรือว่าลุงพลป้าแตน นะครับ ที่ ไม่น่าจะเป็นคนกระทำความผิด เนาะอันนี้ก็ คอยดูคอยชมกันต่อไป นะครับว่า จะเป็นเช่นไรนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง ปักลามอนกิวนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็มา พูดประเด็นของ ลุงพลป้าแตนนิดนึงนะครับที่ศาลท่าน วินิจฉัยนะครับหรือว่าพิจารณาคดีออกมาเนาะ นะครับ สำหรับตัวผมเองแล้วก็มีข้อสงสัยนะ นะครับสำหรับวันนี้เรื่องของคดีเนี่ย นะครับที่ศาลท่านพิจารณาแบบนั้น เนื่องจากนะครับ ประเด็นที่น่าสงสัยก็คือเรื่องของเส้นขนนั่นแหละ นะครับหลักฐานในทางนิติเวชเนาะ นะครับผมก็ยังแปลกใจนะครับว่าเส้นขนเนี่ย มาได้ยังไง นะครับ มีหลายประเด็นนะครับที่มันน่าสงสัยตั้งแต่ ที่ตำรวจไปค้นบ้าน นะ ค้นบ้านลุงพลค้นรถอะไรพวกนี้โดยที่ไม่มีหมายนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมเคยพูดในคลิปนี้ไว้แล้ว นะครับว่าเส้นขน สุดท้ายมาทำให้เกิดปัญหาจนได้ นะครับและที่สำคัญนะครับ และที่สำคัญ เส้นผมเนี่ย น้องชมพู่เนี่ยนะครับ ตอนที่ไปพบศพนะครับ แล้วเส้นผมนี่ถูกตัดไปได้ยังไง นะ เหมือนมีการวางแผนไว้ นะครับเหมือนมีการวางแผนเรื่องกรณี ถ้าใครที่ดูหนังอะนะ กรณีที่จะใส่ร้ายป้ายสีกันอะไรพวกนี้นะผมคิดอย่างนี้นะ นะครับใช่ไม่ใช่ไม่รู้อันนี้ผมสันนิษฐานนะ นะครับ หากจะมีการใส่ร้ายป้ายสีก็ไปตัดเส้น ผมน้องไว้นะครับ แล้วก็เอามายังไงอ่ะเอามาโยนใส่เอามา ไว้ที่บ้านลุงพลไม่รู้ใส่รถใส่บ้านอะไรก็ไม่รู้ นะครับ เพราะเหตุมันเกิดช่วงนั้น ที่ลุงพลเองก็โดน ค้นรถค้นบ้าน เนาะ นะครับอันนี้น่าสงสัยนะ นะครับ ประเด็นที่หลักๆเลยนะครับก็คือนิติเวชนะ นะครับที่เจอเส้นขนเนาะ นะครับและทำให้ ศาลท่านมาพิจารณา นะครับเกี่ยวโยงได้ว่า นะลุงนะครับเส้นผมน้องชมพู่ไปหล่นใส่รถหรือใส่อะไรก็ไม่รู้นะเสื้อผ้าของลุงอะไรเนี่ย นะครับอันนี้น่าสงสัย นะครับ น่าสงสัยว่าคดีนี้ นะครับมีการใส่ร้ายป้ายสีกันหรือเปล่า นะครับ ลำพังประจักษ์พยานหรือว่า วัตถุพยานเอกสารอะไรไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็มีแต่นิติเวช นะครับส่วนพยานปากเนี่ย ยังไงพยานบุคคลมันก็เชื่อยาก นะครับอย่างที่บอกนะหลักฐานทั้งสี่อย่างคนเนี่ยลิ้นไม่มีกระดูก นะยังไงก็ไม่น่าเชื่อถือ นะครับก็ก็ลองพิจารณาดูเนาะ นะครับก็คงจะฝากไว้สั้นๆประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่าลุงพลไม่ได้ไปจับเนื้อต้องตัวน้องเลย นะครับไม่ได้อุ้มไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ มีเฉพาะประเด็นเดียวก็คือเส้นผมเอาสมมุติว่านะครับสมมุติว่าคนที่ตัดผมน้องมานะ คือ พวกเดียวกันกับตำรวจ นะครับแล้วก็มาค้นรถลุงเนาะ นะครับแล้วก็มาบอกว่าเจอในรถลุง นะครับ สุดท้าย เอามาเป็นหลักฐานนะครับในการนำคดีขึ้นสู่ศาลเมื่อพิจารณา นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสงสัยว่า ดี เอ็น เอ ไม่มี นะครับแต่เส้นผมมายังไงไม่รู้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง บักลามอนกิวนะครับ อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ผมสงสัย ว่าทำไม นะครับคนที่เป็นพยานปากเอกที่แท้จริงเนี่ย จะมีอยู่คนหนึ่ง นะครับก็คือสดิ้งนะครับซึ่งเป็น พี่สาวของน้องชมพู่เนี่ย นะครับส่วนป้าส้มไม่ต้องไปพูดนะครับเพราะเป็นสัตว์ไม่รู้เรื่อง นะครับทำไมสหวิชาชีพและตำรวจ ถึงไม่นำสดิ้ง ไปสืบนะครับไปสืบสวนสอบสวน นะครับ นี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่น่าสงสัย นะครับว่าทำไมถึงถึงไม่เอาสดิ้งไปเพราะสดิ้งอยู่กับน้องคนสุดท้าย แล้วก็ในการพิจารณาคดีเนี่ยศาลจะเชื่อเด็ก นะครับเด็กที่ต่ำกว่าสิบห้าปี ไม่พูดปด นะครับอันนี้คือเรื่องน่าสงสัยอีกประเด็น สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่องบักลามอนคิว มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าสงสัย อตอนที่น้องหายไปเนี่ยนะครับ ทำไมพ่อแม่ของน้องเนี่ยไม่ไปตามหาลูกนะครับ โดยปกติมนุษย์เนี่ยมันจะต้องไปตามหาลูกนะครับเพราะว่าลูกหายนะ และอีกอย่างนะครับพอเจอศพแล้วเนี่ย ก็ไม่ไป นะครับนำศพไปชันสูตรเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง มอบให้ลุงพลหมดเลย นะครับเหมือนมีการวางแผน อะไรบางอย่าง นะครับที่ จะให้ลุงพลเป็นแพะ นะครับอันนี้คือหนึ่งประเด็นนะครับที่ผมสงสัย ตั้งแต่วันเกิดเหตุเลยนะครับก็อยากให้ทุกท่าน ลองพิจารณาดูว่า มันคืออะไร
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่องบักลาหมอนกิ่วนะครับอีกสักหนึ่งประเด็นเนาะ นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า นักกฎหมายทุกสำนักก็เรียนมาหลักสูตรเดียวกัน นะครับหลักการพิจารณาคดีก็จะมีอยู่แค่สี่เรื่อง นะครับก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของ บุคคลนะครับพยานบุคคลพยานสองก็คือพยานที่เป็นเอกสารสามพยานวัตถุ นะครับวัตถุพยานนะครับสถานที่พวกภาพถ่ายวิดีโอแล้วก็สี่นิติวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือหลักหลักสำคัญเลยของการพิจารณาคดี แต่คดีของน้องชมพู่เนี่ย นะครับหนึ่งไม่มีประจักษ์พยานสองไม่มี เอกสารไม่มีวัตถุพยานนะครับไม่มี ภาพถ่ายวิดีโอไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น นะครับมีแค่เส้นขนนะ เส้นขนเอามาเปรียบเทียบแล้วก็ ตัดสิน นี่คือสิ่งที่ น่าสงสัยเนาะนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับช่องบักลาหมอนกิ่วเท่าที่ผมทราบมานะครับ จากการสืบดูนะครับ คดีนี้มีผู้อิทธิพลอยู่เบื้องหลัง นะครับเนื่องจากคนที่ทำน้องเสียชีวิตนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลและทำธุรกิจ เกี่ยวกับ สีเทานะครับหรือว่าผิดกฎหมาย นะครับ ก็เลยพยายามจะหาแพะนะครับหาแพะเพื่อที่จะโยนความผิด นะครับลุงพลเองเป็นคนที่ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมตั้งแต่เริ่มต้นว่าอาจ น้องจะตายฟรี ก็เลยจะไปเล่นงานเขา สุดท้าย ก็โดนผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้นะครับ เล่นงานกลับ อย่างที่เราเห็นเนาะนะครับเรื่องการสร้างพยาน โน่นนี่นั่นการให้ปากคำหรือแม้กระทั่งเส้นขน ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งกับช่องบักลาหมอนกิ่วนะครับ อย่างประเด็นต่อสู้นะครับของลุงพลเนาะ นะครับ ผมคิดว่าประเด็นเส้นผมอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีความเห็นแย้งนะนะครับเรื่องของการพิสูจน์ นะครับหลักฐานเนาะนะครับนำมาพิจารณาอะไรพวกเนี้ย นะครับผมเองก็เห็นแย้งนะครับและอีกอย่างหนึ่งลุงพลเองก็ ก็พูดได้ง่ายว่าให้การเนาะให้การ วกวนสับสนนั่นแหละ นะครับก็เลยทำให้ศาลท่านลงเต็มเลยนะครับยี่สิบปี เนาะ นะครับถ้าจะไปต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นะครับก็ต้องหาอะไรมาหักล้างสองอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ ตอนเกิดเหตุอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เรื่องของเส้นผมนะครับต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของใครอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ เราพบกันอีกครั้งนะครับ มาวิเคราะห์คดีของ น้องผลไม้เนาะที่ศาลกำลังจะพิจารณาเดือนนี้นะครับเป็นศาลชั้นต้นเนาะ นะครับยังไม่ได้พิจารณา นะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่เชื่อนะครับว่าลุงพลเองจะเป็นคนทำร้ายหลานนะครับเนื่องจากพฤติการที่ผ่านมาลุงพลไม่มี ลูกสาวนะก็รักหลานนะครับจะไปไหนก็พาหลานไปเที่ยวนู่นนี่นั่น นะครับจึงไม่มีความจำเป็น นะครับหรือว่าไม่มีเหตุเนาะผมคิดว่างี้แล้วก็จากหลักฐานที่ผม ได้ยินได้ฟังมานะครับ ก็ ผมยังสนับสนุนนะครับ ว่าลุงพลป้าแตนไม่ผิด นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ รอดู คำพิพากษานะครับศาลมีสามศาลนะครับแล้วค่อยติดตามกัน